ครับตรงนี้ท่านผู้เข้าร่วมอบรมนะครับพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ซึ่งในส่วนของทางท่านผู้บริหารนะครับได้ติดเรื่องของการนะครับอบรมเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การใช้สื่อโซเชียลนะครับที่ชั้นสามนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับและก็ในวันนี้นะครับการอบรมเชิงปฏิบัติการการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณนะครับโดยบริษัท โอ ซี ซี จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นตัวแทนนะครับขายเครื่องสำอางนะครับ เค เอ็ม เอ นะครับ Cover Mark นะครับแล้วก็จะมาให้ความรู้นะครับกับผู้อบรมนะครับทั้งหมดสี่วันในเรื่องของการแต่งหน้า ในรูปแบบต่างๆเรื่องของการบำรุงผิวนะครับดูแลนะครับบุคลิกภาพต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับขออนุญาตเชิญท่านผู้อำนวยการสุดชายบุตรแสนลีครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชเป็นประธานในการเปิดนะครับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่านรองประกาศสิทธิ์จินดาศรีนะครับได้กล่าวรายงานนะครับการอบรมเชิงปฏิบัติการการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง กับผมนายประกาศิษย์จินดาศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยเทคนิคนครโคราช ขอขอบพระคุณท่านผอ.สุดชายบุตรแสนดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณ ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคนครโคราชได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้ความรู้ที่หลากหลายและทันยุคทันสมัย จึงได้จัดโครงการอบรมการแต่งหน้าและการดูแลผิวพรรณ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมความรู้ความสามารถในด้านความงาม เสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัท โอ ซี ซี จำกัดมหาชน ผู้แทนจำหน่ายเครื่องสำอาง เอ เอ็ม เอ Cover Mark มาเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานดังกล่าว ขอเรียนเชิญครับ
ครับ เรียน ท่านรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านวิทยากร สุดสวยแล้วก็สุดหล่อ นะครับแล้วก็สวยๆสุดๆนะครับพี่เล็กแล้วก็พี่หนุ่มของพวกเรานะครับที่ ได้ให้โอกาสนะครับในการทำกิจกรรมดีๆโครงการดีๆที่ร่วมกันในเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงลูกๆนักเรียนนักศึกษา นะครับแล้วก็ผู้เข้ารับการ ฝึกอบรมนะครับในโครงการการอบรมการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณนะครับโดยความร่วมมือของวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชแล้วก็บริษัท โอ ซี ซี จำกัดมหาชนในครั้งนี้นะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับในความร่วมมือซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชของพวกเรานะครับผมใช้คำว่าของพวกเรานะก็คือของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของ ท่านรองของคุณครูของพวกเราพี่น้องชาวโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ มีอาชีพอย่างยั่งยืน คิดอะไรไม่ออกให้บอกเทคนิคนครโคราช อยากมีบุคลิกภาพที่ดีอยากมีอาชีพดีๆอยากมีทักษะดีๆให้บอกเทคนิคนครโคราช เพราะที่นี่เป็นแหล่งบ่มเพาะนะครับในเรื่องของอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจ วันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียน พี่เล็กแล้วก็พี่หนุ่มว่า จะเห็นว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติ ในการความร่วมมือในเรื่องของการจัดการศึกษา อย่างไร้พรมแดนเราไม่มีคำว่าสังกัด ไม่มีโรงเรียนฉันไม่มีโรงเรียนเธอ มีแต่สถานศึกษามีแต่แหล่งที่จะบ่มเพาะการจัดการอาชีพแล้วก็การสร้างอาชีพให้กับลูกๆแล้วก็พี่น้องประชาชน ซึ่งมองตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีซึ่งทาง วิทยาลัยเทคนิคนครโคราชเดิมก็คือสารพัดช่างนครราชสีมาเราก็ร่วมกับ โอ ซี ซี มาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สาม นะครับเราหายกันไปปีหนึ่งเนาะ นะครับผมก็แอบน้อยใจนะดูในเฟซที่ไรพี่เล็กก็โพสไปวิไลนั้นวิไลนี้ ผมก็บอกนะครับอาจารย์ตุ๊กตาว่า ทำไมเขาลืมเราแล้วเหรอ นะครับเราเป็นเทคนิคแล้วเขาไม่สนใจเราแล้วเหรอ นะครับแต่ไปเจอกันที่ไรก็ โอบกอดด้วยความรักความผูกพันกันตลอดนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอยากให้โอกาส การที่จะมาในเรื่องของให้ความรู้ต่างๆแล้วการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราช ผมเองไม่ใช่คนโคราช แต่มาขอเป็นลูกหลานย่าโมนะครับอยู่ที่นี่สามปีแล้วนะครับก็พยายามใช้ความรู้ความสามารถอันน้อยนิดที่มีแต่ความโชคดีของผมเองในฐานะผู้อำนวยการแล้วก็ผู้บริหารทุกคนเรามีเครือข่ายที่เข้มแข็งที่เก่งกาจที่มีประสิทธิภาพที่จะมาเติมเต็มให้กับเพื่อพวกเราในในในวันนี้นะครับครับในการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับก็จะขาดไปไม่ได้นะครับว่า ด้วยบรรยากาศของเทคนิคนครราชสีมาเทคนิคนครโคราชเราเดิมก็คือสารพัดช่างหลายท่าน นะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้ได้พบปะหรือว่าพอได้พูดคุยด้วยก็บอกว่า เราเปลี่ยน จากวิทยาลัยสารพัดช่างเป็นเทคนิคนครโคราช พี่น้องประชาชนหลายคนก็ถามหัวหน้าส่วนราชการก็ถามว่าเปลี่ยนทำไม ผมก็จะเน้นย้ำอีกครั้งว่าเราเปลี่ยนตามนโยบาย นะครับนโยบายของกระทรวงนะครับเพื่อยกระดับ ถามว่าทำไมต้องยกระดับ เดิมเราสารพัดช่างโหมดสารพัดช่างคือสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในเรื่องของ เขาเรียกว่า short course หรือ long course นะครับเป็นระยะสั้นฝึกอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเริ่มไปตั้งแต่เจ็ดชั่วโมงจนไปถึงสามร้อยชั่วโมงเมนเราอย่างนั้น ใครอยากมีอาชีพก็มาฝึก นะครับและเราก็มีการเปิดในระบบปกติปวช ปวส ซึ่งสารพัดช่างเนี่ยเวลาเราจะขอสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างถ้าเมนสารพัดช่างแล้วก็ต้องขอในแนวนี้มันก็ได้น้อยมันยกระดับไม่ได้ กรมบัญชีกลางเขาก็จะมองว่าเอ้า เป็นวิไลสารพัดช่างจะมาขอครุภัณฑ์ ซี เอ็น ซี ได้ยังไง ฝึกสอน อ่าในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ายังไงจะเอาคอมพิวเตอร์ไปทำไมเยอะแยะมากมายในเมื่อคุณสอนอาชีพให้กับประชาชนซึ่งเป็น short course แล้วก็ long course นะครับเนี่ยมันต้องขอในแนว train เนี่ย train เสริมสวย เก้าอี้ตัดผมบ้างอะไรบ้าง ในสิ่งเหล่านี้มันถึงทำให้เราขาดโอกาสในการสนับสนุนจากในส่วนกลางนะครับซึ่งมองจากกรมบัญชีกลางเวลาของงบประมาณไปเราก็ไม่ได้เหมือนตึกนี้ ตึกนี้เราปรับปรุงเสร็จมาแล้ว หนึ่งปี ที่จริงอยากให้ไปใช้ห้องประชุมข้างบนแต่ได้รับการประสานว่าพี่เล็กแล้วก็พี่หนุ่มแกเดินขึ้นไม่ไหว นะครับเพราะว่าอยู่ชั้นสามนะแล้วก็ผู้เข้ารับการฝึกอบรมบอกว่า ไม่อยากเดินอยู่อยากอยู่ข้างล่างเดินเข้าเดินออกง่ายๆซึ่งผมก็ดูแล้วก็มีแต่วัยหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยนะครับวัยหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยเอาไม่เป็นไรใช้ห้องนี้ก็ใช้ห้องนี้เราก็บอกเราก็อยากโชว์ห้องประชุมสวยๆของเรา นะครับตึกนี้เราก็ใช้งบประมาณของงบประมาณในการ อ่าเขาเรียกว่าในสิ่งก่อสร้างในการปรับปรุงอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับ เก้าล้านเก้าล้านแปดเก้าล้านแปดนะฮะ ห้องน้ำห้องท่าเรายังเห็นได้ใหม่หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ นะครับซึ่งทั้งสองตึกเราก็ปรับปรุงพยายาม ที่จะตอบโจทย์ความต้องการทำให้มันดีที่สุดก็เหลืออีกสองตึกที่ผมจะต้องเป็นโจทย์ให้ผมของฝ่ายบริหารที่ต้องหาแหล่งงบประมาณมาปรับปรุงให้ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำของระยะสั้นเองรวมไปถึงตึกไทยเบลเยียมอันนี้พอรับทราบนะครับแต่บางอย่างพยายามอยู่นะครับจะใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ส่วนหนึ่งก็ต้องอาศัยพี่เล็กแล้วก็พี่หนุ่มช่วยบอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน่อยนะครับซึ่งผมก็เชิญมาตลอดอยู่แล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่งในการยกระดับแล้วท่านเชื่อไหมครับว่า วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาเดิมเนี่ยเราก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่สิบสาม ถ้าเป็นหนุ่มเนี่ยก็หนุ่มกำลังหนุ่มเลยแหละกำลังเป็นวัยวัยหนุ่มสาวเนาะถ้าจะพูดว่าวัยกลางคนมันจะเข้ากับรองประกาศสิทธิ์นะครับ <laughs> กำลังละสาวๆเห็นนี่กรี๊ดกราดได้เลยอะนะครับวัยนี้กำลังเปย์ได้สี่สิบสามปี ก่อตั้งวิทยาลัยมาสี่สิบสามปีซึ่งถือว่าเป็นวิทยาลัยที่มีความเก่าแก่ นะครับท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้เราก็ได้รับโอกาสอันดี จากความร่วมแรงร่วมใจกันของพ่อครูแม่ครูบุคลากรรวมไปถึงลูกๆนักเรียนนักศึกษา รวมไปถึงพี่น้องนักศึกษาระยะสั้น เราส่งสถานศึกษาเข้ารับประเมินคัดเลือกเพื่อเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานซึ่งวิทยาลัยเรายังไม่เคยได้สี่สิบสามปีไม่เคยได้ นะครับจนเรายกระดับขึ้นมาเนี่ย ท่านทราบไหมครับว่า ปีนี้เราได้รับการคัดเลือกในกลุ่มจังหวัดเขตตรวจราชการนะครับ เขตตรวจราชการเจ็ดนะครับนครชัยบุรีมีจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับเราเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ นะครับผลปรากฏว่าจากการประกาศของ กระทรวงศึกษานะครับโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาก็ประกาศชัดเจนนะว่าวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชของเราได้รับการคัดเลือก นะครับให้ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับอาชีวศึกษาสถานศึกษาขนาดใหญ่ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพ่อครูแม่ครูแล้วก็ให้กับพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดเกิดขึ้นจากตัววิไลเองแต่เกิดจากการที่เราบ่มเพาะเนี่ยเหมือนการสร้างอาชีพอย่างเงี้ย นะครับซึ่งผมก็รอคอยวันนี้ผมก็ต้องคิดนะว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรดีเนาะ นะครับจะแต่งตัวแบบไหนดีเนาะจะเอาแนวไหนด้วย นะครับไม่ได้นัดหมายกับฝ่ายบริหารด้วยวันนี้นะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจอยู่ประมาณมีโครงการประมาณสามโครงการสี่โครงการที่ต้องดำเนินการในวันนี้นะครับช่วงเช้าก็เป็นให้ความรู้เล็กๆในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์กับนักเรียนโดยความร่วมมือกับทางสถานีตำรวจภูธรนครราชสีมานะครับเนี่ยเดี๋ยวบริษัท เราจะปรับปรุงระบบไฟฟ้าเนี่ยก็รออยู่แล้วอันนี้เสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายอบรมในเรื่องของทักษะในเรื่องของการ upskill reskill ในเรื่องของทักษะภาษาต่างประเทศ ให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษา นะครับช่วงบ่ายประมาณสามร้อยคนนะครับใช้พื้นที่ด้านบน นะครับและอื่นๆอีก นะครับแล้วอื่นๆอีก นะครับท่านเห็นรถหกล้อที่จอดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เราอวดอ้างนะครับว่ารถหกล้อเราก็เพิ่งได้รับการ ตรวจรับเรียบร้อยแล้ววิไลเราพวกของพวกเราทุกคนก็มีหกล้อไว้คอยบริการพวกเราละนะครับไปไหนมาไหนไม่อายเขาละนะมีรถที่ทันสมัยละผอ.แล้วก็ท่านรองก็ตะเวนรอบเมืองเมื่อวานนั่งรถหกล้อขี่ตะเวนพาไปเจอ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่มีที่จอดรถนะครับพื้นที่เรามันน้อยนะครับเดี๋ยวกำลังหาพื้นที่ว่าจะไปมีรถแล้วก็ลำบากนะครับไม่มีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวเราก็ตรงนี้นะครับก็จะใช้ในการบริการต่างๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดจากพวกเราทุกคน นะผู้เรียนต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งเน้นและที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมในโครงการนี้ที่ถือว่าเป็นเมนของการจัดการศึกษาในเรื่องของระยะสั้นของพวกเราก็คือในเรื่องของการอบรมการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณผมเห็นรูปผมข้างหลังผมตกใจ นะครับโอ้ทำไมหล่อเลยวะถ้าอย่างนี้พอจะเป็นอย่างนี้ตัวจริงจะเป็นอย่างนี้ได้ นะครับ อ่าผมเองเป็นคนที่ใช้บริการนะครับใช้บริการระยะสั้นเยอะมาก นะครับแต่พอเองเป็นคนไม่ดูแลตัวเอง นะครับถามทำไมพอหน้าดำจัง นะครับพอก็บอกโทษอาจารย์ตุ๊กตาอาจารย์ตุ๊กตาก็ทั้งนวดทั้งมาให้แล้วก็บอกว่าพอพี่ขอร้องอย่าไปตากแดดอย่าเดินเยอะให้อยู่แต่ในห้อง มันไม่ใช่เราอ่ะ มันไม่ใช่เรา นะครับมันไม่ใช่เราทุกอย่างนะครับเนี่ยตัดผมเองผมก็ตัดที่วิไลนะครับให้นักศึกษาเป็นเป็นหุ่นให้ นะครับเป็นหุ่นให้ นะครับวันนี้ก็คาดหวังว่าตลอดระยะเวลาสามวันเนี่ยแปดเก้าสี่สิบเอ็ดอ่ะสี่วันเนี่ยนะครับก็คงจะได้รับการแต่งหน้าจากพี่เล็กพี่หนุ่มให้ดูเป็นเฟี้ยวๆเหมือนในรูปหน่อยแล้วกัน นะครับเกาหลีก็ไปมาแล้วนะครับไปแล้วแต่ว่าไประยะสั้นๆนะครับอ่าเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องอะไรเงี้ยต่างๆในสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าปกติแล้วในวันสุดท้ายเราจะมีการเดินแบบใช่ไหมแต่ผมกำลัง create ว่าอาจจะต้องเอาพวกเราไปเดินแบบที่โชว์อาจจะไปโชว์ที่เซ็นทรัลทำอะไรแล้วต้องให้โลกเขาเห็น ไม่เอาให้พอเห็นคนเดียวไม่เอา นะครับเนี่ย เดี๋ยวพวกเราบุคลิกพวกเราจะเปลี่ยนจากวันนี้หลายคน ทุกคนไม่เคยอบรมใช่ไหมอาจารย์ตุ๊กตา ครั้งแรกแล้วนะพวกเราจะเห็น นะครับผอ.ก็จะมานั่งเฝ้าทุกวันวันนี้คนที่มีความหวังมากที่สุดที่จะเสริมที่จะสวยในตลอดระยะเวลาสี่วันเนี่ยคือท่านรองมาลี นะครับรองมาลีว่าพี่จะขอเป็นหุ่นนะครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นให้กิจกรรมเหล่านี้นะครับของผู้เรียนถือว่าเป็นการเติมเต็มนะครับโดยวิทยากรผู้มากความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญการนะครับซึ่งให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศท่านเดินท่าน เดินสายแล้วก็มีจิตอาสาที่จะมาให้ความรู้ตรงนี้ก็อยากให้ท่านได้ใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้เกิดที่สุดในวิทยาลัยแห่งนี้ นะครับหรือว่าให้พวกเราได้เกิดผมอยากเปิดเป็นอ่าก็เรียกว่าร้านอะไรนะ เป็นพรีเวดดิ้งเป็นรับแต่งหน้าเป็นอะไรต่างๆซึ่งก็อยากให้มันเกิดคืออยากสร้างอาชีพให้กับ กับกับพี่น้องประชาชนเรามีสถานที่ให้ ท่านเอาแค่ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมานะครับส่วนไหนที่เราเติมเต็มได้เราเติม ถ้าไม่มีเราก็จะหาให้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในเรื่องของความงามมันคือความยั่งยืนนะครับมันคือใครทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษเองคงปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของความงามนะครับคุณครูปัตตพงศ์ที่ยืนอยู่ข้างไม่ใช่ครูเสริมสวยไม่ใช่ครูพาณิชย์แต่เขาเป็นครู ตัวถังและสีนะครับ เวลาไปไหนผมจะไม่เอาไปด้วย นะครับเพราะมันหงำพอ อ่า อ่าเพราะมันหงำเข้าใจคำว่าหงำเนาะ นะครับอ่าเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองนะครับเพิ่งไปฉีดโบท็อกมาฉีดฟิลเลอร์มาพอรู้หมดนะ เพราะว่าวันนั้นจะไปทำร้านเดียวกันเห็นเขาอยู่พอก็เลยต้องถอยเพราะว่าเออนี่พอ เนี่ยถ้าเราประกาศสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับดูซีรีส์เยอะหยุดยาวหกวันเนี่ยนะครับดูซีรีส์ดู Netflix เยอะก็เริ่มเป็นเกาหลีไปแล้วนะแต่ทำไปทำมาเป็นเกาหลีเหนือไปแล้วนะ นะครับเนี่ยความงามทุกคนนะครับความงามแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามอยู่นะครับแต่ด้วยด้วยการดูแลสุขภาพการดูแลตัวเองด้วยนะครับต้นทุนตัวเองมันก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เลยว่าเออก็อ่านมาเนี่ยอยู่ที่ก็อาศัยพี่ตุ๊กตาแหละอาจารย์ชักชวนแหละจะทำยังไงให้ผอหล่อเหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะครับเออคิ้วก็เริ่มหายแล้ว นะครับคิ้วเนี่ยในโครงการรอบที่แล้วผมสักคิ้วเนาะเติมคิ้วนะครับอันนี้ก็เริ่มโหเฮงก็เริ่มไปแล้วก็ต้องเติมนะครับอาจจะต้องฉีดปากหรือเปล่าไม่รู้ แต่ยังไม่ต้องถึงศัลยกรรมขนาดนั้นวันนี้เราไม่ต้องพึ่งมีดหมอเราไม่ต้องพึ่งมือหมอแต่พึ่งพาในเรื่องของทักษะเทคนิคการแต่งหน้าจะทำยังไงให้หน้าวาวจะทำให้จมูกแบนให้โด่งใช่ไหม นะครับเนี่ยโดยการแต่งหน้านะครับเดี๋ยวพี่เล็กพี่หนุ่มจะได้ดูแล้วก็บุคลิกภาพสำคัญนะครับบุคลิกภาพนี่คือเรื่องสำคัญในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับมันจะเติมเต็มมันจะเสริมกันไปทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการดำเนินงานนะครับที่ได้สรรสร้าง แล้วก็ประสานกับเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะบริษัท โอ ซี ซี จำกัดมหาชนนะครับที่ให้เกียรติทางวิทยาลัยได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ขอให้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับได้ได้รับความรู้ตามวัตถุประสงค์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและสามารถนำไปประกอบ อาชีพอย่างยั่งยืนได้นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการอบรมการแต่งหน้าและดูแลผิวพรรณณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุดชายบุญแสนลีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่เข้ามานะครับร่วมเปิดพิธีในวันนี้ด้วยครับขออนุญาตแนะนำนะครับท่านรองดรฉัตรทองสายแสงครับ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับท่านรองวาลีเสถียรจตุรัสครับ ท่านรองประกาศสิทธิ์จินดาศรีครับ และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้เลยวิทยากรนะครับ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งสองท่านเลยนะครับ มีความรู้ความสามารถมากๆเลยนะครับ ท่านสราวันเดชวิไลครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านสิทธิโชคสุวรรณเนตรครับ และ